อ่ะเอาละทุกคนครับเอ่อวันนี้ผม ก็มาอยู่ใน map ของ Haze Piece เนาะวันนี้ก็จะมารีวิว ตระกูล D Clan นะครับ ซึ่งมันก็มีฮาคิราชันด้วยเนาะใน ในตระกูลนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกที่มันบวกเนี่ยก็จะมี เอ่อเป็นของฮาคิสังเกตเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งทีเนาะก็คือจะหลบเพิ่มได้หนึ่งครั้ง เอา ต้องลองกับบอส อันนี้ผมเพิ่งซื้อมามันก็เลยหลบได้แค่นี้นะ แต่เริ่มแรกเนี่ยมันจะหลบได้สามทีนะครับแต่ ผมมีตระกูลดีเนาะก็เลย เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งที ข้ามไปกัน โอเค ต่อไปฮาคิราชันนะครับ ระยะก็ค่อนข้างกว้างเนาะ มันก็จะติดสตันครับแต่ในระหว่างนี้เราก็ใช้ skill ไม่ได้นะ นอกจากตีธรรมดาเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เออแล้วก็มันจะมีแผนกลางหน้าอกตรงนี้นะ จุดสังเกตนะครับมันเป็นจุดสังเกตเนาะ กูดาวค่อนข้างนานเลย เออแล้วก็มันเพิ่มสกายวอล์กมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งด้วยก็จะโดดเพิ่มได้อีกหนึ่งรอบ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ เราใช้กันอีกรอบเนาะแล้วเดี๋ยวลองดู เราจะใช้ skill ไม่ได้นะครับนอกจากตีธรรมดา อุ้ย stun ประมาณห้าวิเลยนะ มันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ สำหรับตระกูล D Clan นะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างยากเลย เอาล่ะก็มีแค่นี้แหละ